ามสองหนึ่ง
อโยสวัสดีค่ะ มากันหรือยัง
เริ่มแล้วครับ
โอเคมาแล้ว สวัสดีค่ะวันนี้สายหน่อยนึงค่ะ มีติดภารกิจนะคะ ยังไงก็สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามากันเยอะๆ เพื่อนบอกเพื่อนเลยแชร์กันไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ตอนนี้มี สิบสาม คนแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการพูด เอ่อ เขาเรียกอะไร วิธีการที่ เก้าอย่างนะคะ ที่เราจะออกจากแบบสถานการณ์ของการที่ เอ่อ คิดลบยังไงอะไรยังไงนะคะ นั่นเองนะคะ ลองไปหาสวัสดีค่ะคุณ คำ คงใช่ไหมอ่ะ เก๋อ่านผิดตลอดถ้าผิดเก๋ขอโทษใช่ไหมใช่ไหมโอเค สวัสดีค่ะคุณบุ้งกีสวัสดีค่ะ <laughs> เก๋เป็นคนที่อ่านชื่อผิดต้องให้อภัยเก๋ด้วยนะคะ ขออนุญาตไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณรุ่งทรัพย์ค่ะ โอเค เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราจะมาบอกวิธีการนะคะ ที่เราจะขจัดความคิดลบหรือว่าอะไรเงี้ยออกไปได้ยังไง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ยังไงบ้างนั่นเองนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยก็แล้วกันนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะอยากจะบอกว่า ในสถานการณ์ทุกวันนี้นี่เองนะคะ มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยได้เผชิญกับสถานการณ์ที่อยู่แล้วเรามีความรู้สึกคิดลบ นะคะ กับตัวเองหรือกับความสัมพันธ์หรือกับอะไรก็ตามนะคะ มันคือความเครียดอย่างหนึ่งนั่นเองที่เข้ามานั่นเองนะคะ แล้วเราจะมีวิธีจัดการยังไงนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ คุณปวีนา คุณวาน คุณคิดดี้นะสวัสดีนะคะ อ่ะ ข้อแรกกันก่อนเลย ข้อแรกเขาบอกว่าให้ live more in the moment นั่นก็คือให้เราอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดเรื่องราวของในอดีตมาก เพราะว่าเรื่องราวของในอดีตมันเป็นเรื่องราวที่จริงๆแล้วอ่ะมันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ เราคิดไปอ่ะเราก็แก้ไขอะไรมันไม่ได้ เราไปจมอยู่กับตรงนั้นนะคะ มันก็ทำให้ชีวิตเราเดินต่อไม่ได้ หรือว่าเดินต่อไปได้ก็จะเดินต่อไปแบบตะกุกตะกักเดินสะดุดขาตัวเองอยู่นั่นเองนะคะ ฉะนั้นนะคะ เราใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด หรือว่าถ้าเกิดเรามองอนาคตมากเกินไปนะคะ หรือโฟกัสคาดหวังมากเกินไป เราก็ผิดหวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คือจริงๆเรามีเรื่องราวของอนาคตเป็นแค่เป้าไว้ แต่แค่ทำกับปัจจุบันให้ดีที่สุด โดยที่ไม่ expect หรือคาดหวัง แต่เราตั้งความหวังกับเป้าหมายของเราได้นะคะ แล้วก็มองในมุมบวกว่าเราทำให้ได้ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็แค่แก้ปัญหาในแต่ละขั้นตอนกับอุปสรรคในแต่ละวันไป นั่นเอง แล้วก็ เราพยายามมีความสุขให้มากที่สุดในแต่ละครั้งที่เราใช้ชีวิตอยู่ เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเวลาเนี่ยมันหมุนตลอดเวลา มันไม่มีการเดินกลับนะคะ ฉะนั้นนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินกลับและเราไม่อยู่กับปัจจุบัน เราก็จะเสียโอกาสในหลายๆอย่างนะ ซึ่งอาจจะเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ไปก็ได้นะคะ นี่คือข้อแรกนะคะ โอเค คุณกุลณัฐคุณจูน สวัสดีค่ะ ทักกันเยอะแยะมากมาย มีคำถามอะไรทักทายกันได้นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ให้ฝึกมองโลกในแง่บวก คำว่าฝึกมองโลกในแง่บวกเนี่ย คือ ทุกๆวันกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างรอบตัวเราเลยนะคะ ให้มองโลกในแง่บวก อาจจะตื่นขึ้นมาวันนี้โอ๊ยอากาศดีจังเลย ตื่นขึ้นมาโอ๊ยฝนตกหรืออะไรก็ตามมองทุกอย่างในแง่บวกพยายามฝึกเข้าไว้นะคะ สมมุติเราขับรถอยู่อะไรอย่างนี้ก็ตามนะคะ เอ๊ะมันมีรถที่มาแซงหน้าเราถ้าเป็นสมัยก่อนเราหงุดหงิดฝึกมองโลกในแง่บวกว่าเขาอาจจะรีบไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า หรือมีบางคนที่เจ็บป่วยอยู่ในนั้น หรือเขาอะไรเงี้ยเราให้เขาได้เราก็ให้ไป มองโลกในแง่บวกเขาไว้ชีวิตเราก็จะมีความสุขมากขึ้น พยายามนะเกดเชื่อว่าช่วงแรกๆมันอาจจะยากในการที่จะมองโลกในแง่บวก แต่ว่านะคะถ้าฝึกไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะทำได้อย่างแน่นอนค่ะ อย่างเช่นว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้นะคะ รถติดจังเลย ถ้าเรามองในแง่ดีนะคะ คำว่ารถติด นั่นคือหมายความว่าเราได้มีเวลากับตัวเองมากขึ้นนั่นเอง เปิดฟังเพลง อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะร้องเพลงก็ร้อง อยากจะเต้นก็เต้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าไปในออฟฟิศ เราไม่สามารถร้องเพลงได้หรือเต้นได้ ลองมองอะไรเล็กๆน้อยๆ เพราะเก๋ว่าทุกๆเรื่องนะคะ มันมีหลากหลายด้านให้เรามอง เพียงแค่เราฝึกมันและมองมันแต่ในด้านดี มันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาและนั่นก็คือนำเข้าไปสู่ในข้อสามนั่นคือว่าให้เชื่อพลังของการคิดบวก เราคงเคยได้ยินในหลายๆครั้งและหลากหลายท่านที่พูดว่าเราคิดอะไรเราจึงดึงดูดอย่างนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามองนะคะว่าจิตใจเราเนี่ยมันก็เหมือนแบบ มันเหมือนลูกแก้วอย่างหนึ่ง ถ้าเรามองให้มันดำมันก็จะดึงแต่สิ่งดำๆออกมา หรือว่าดึงดึงพลังงานที่แบบลบๆออกมา แต่ถ้าเรามองมันในด้านบวกใช่ไหมคะ เราไปไหนมาไหน อันนี้ง่ายๆล่ะ ถ้าเมื่อไหร่ถ้าก็ตามวันไหนที่เรามีความสุขลองสังเกต ทุกคนเขาก็จะยิ้มให้กับเรา แล้วทุกคนก็จะเดินเข้ามาทักว่า เอ๊ะ วันนี้เธอทำอะไร ทำไมเธอมีความสุขจัง เอ๊ะ วันนี้เธอทำอะไร เธอรู้สึกดีจัง นั่นคือมันเป็นพลังงานจากภายในนั่นเองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรามีพลังงานด้านบวกปุ๊บ คนดีๆก็จะเข้ามา ก็เหมือนเราเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าใครก็ตามมีพลังงานด้านลบอยู่ หรือว่าเอ๊ะเขาเครียดอยู่ หรือดูหน้ามุ่ยหรืออยู่ หรืออะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากเดินเข้าไปเหมือนกัน บางทีเราอาจจะพลาดโอกาสดีๆ เช่นเดียวกันนะคะ พยายามทำทุกอย่างให้เป็นแง่บวก ฝึกมองในแง่บวก และเชื่อในพลังงานบวกนะคะ และจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ อุ๊ย คุณจูนมาทักทาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณกุลนัทมาให้กำลังใจดีใจอ่ะข้อถัดไปนะคะก็คือเอ่อ don't dwell ก็คืออย่าย่ำอยู่กับที่นั่นเองนะคะการที่เราย่ำอยู่กับที่นั่นคืออย่างที่เก๋บอกว่าเราเราไม่ยอมก้าวไปไหนอะเราอยู่กับที่เราเหมือนฝังตัวเองหรือยึดติดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับที่อาจจะเป็นในเรื่องราวของการที่เราอาจจะเคยทำผิดก็จริงหรือไม่เคยทำผิดก็จริงแต่ว่ามันจบไปแล้วเราต้องยอมรับมันให้ได้นะเพราะว่าถ้าเรายอมรับมันไม่ได้เราก็จะก้าวไปไหนไม่ได้เราจะพัฒนาตัวเองไม่ได้เราแค่ไปศึกษาว่าสิ่งที่ผ่านมาที่เคยเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นก็พออันไหนที่เป็นข้อดีเราก็ทำต่ออะไรที่มันเป็นข้อไม่ดีเรารับรู้และเรียนรู้ไปกับมันนะคะพร้อมกับการก้าวเดินต่อไปนั่นเองนะคะแต่อย่าที่จะไปย่ำอยู่กับที่ว่าอ๋อเป็นความผิดเราเราอยากดึงเขาอยากยึดติดอยากนู้นอยากนี้อยากเอาเขากลับมาอะไรถ้ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แต่ถ้าเกิดเราก้าวต่อไปแล้วเรามั่นใจตัวเองเราเป็นคนที่ดีขึ้นมีพลังงานบวกที่ดีขึ้นดึงดูดสิ่งดีๆที่ดีขึ้นเชื่อไหมคะบางทีเราไม่แน่นะคะเราอาจจะได้คนดีๆหรือคนที่เราคิดถึงกลับมาก็ได้เพราะสิ่งดีๆมักจะดึงดูดสิ่งดีๆเสมอแต่ถ้าเขาไม่กลับมาก็นั่นหมายความว่ามันอาจจะยังไม่ใช่กันละกันแต่เราอาจจะได้เจอคนที่ดีกว่าในความหมายของเก๋ไม่ใช่แค่คนรักนะคะทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวนะคะนั่นเองค่ะอ่า โอ้โหดีค่ะคิดบวกถูกต้องค่ะเราต้องคิดบวกแป๊บนึงนะคะข้อมูลเก๋หาย <laughs> โอเคต่อข้อถัดไปนะคะก็คือ อ่ะอย่างที่บอกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้คิดในแง่บวก focus on the positive thing อะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตเราอย่างที่บอกบางวันมันอาจจะมีทั้งแง่ลบบางวันอาจจะมีแง่บวกบางวันอาจจะมีปัญหาเข้ามาวันนี้เดินโอ๊ยขับรถไปไหนก็มีแต่รถชนขับรถไปไหนก็เดี๋ยวมีรถเฉี่ยวหรือไปไหนเจ้านายบ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนั้นๆอาจจะมีแง่ลบแต่เชื่อไหมคะในหนึ่งในหนึ่งในวันนั้นมันก็จะมีบางอย่างที่ออกมาเป็นในแง่บวก เขาเรียกว่ายิ่งเราอยู่ในความมืดเราจะยิ่งเห็นแสงสว่างเห็นไหมคะเหมือนเวลาเราอยู่ในความมืดเราก็จะยิ่งมืดเท่าไหร่เราก็จะยิ่งเห็นดวงดาวมากขนาดนั้นนั่นเองจริงๆอ่ะเราลองมองหาข้อดีแต่ละอย่างที่เวลาเรารู้สึกแย่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างเพื่อนที่ดีหรืออย่างคนที่รักเราจริงหรือเงี้ยเราจะเห็นในสิ่งพวกนั้นเลยว่าอ๋อเนี่ยแหละมันคือบททดสอบที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วคนที่รักเราคือใครคนที่ใช่ในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรืออะไรเงี้ยคือใครคนไหนที่ให้ความช่วยเหลือเราคนไหนที่คบกับเราแค่หวังผลหรืออะไรเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะเรียนรู้ต่างๆเหล่านี้นะคะในช่วงที่มืดมนของชีวิตได้มองมันในแง่บวกเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือบทเรียนชีวิตนั่นเองค่ะข้อถัดไปนั่นคือ Get moving คือเดินต่อนั่นเองนะคะ การเดินต่อของเราอย่างที่บอกว่าเราเรียนรู้แล้ว เราโฟกัสแล้ว เรารู้แล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะที่ผิดพลาดที่ผิดพลาดของเราในอดีตคืออะไรนะคะ หรือว่าการที่เราเลือกอะไรเข้ามาในชีวิตแล้วผิดพลาดยังไง เรารู้แล้วเราเดินต่อไปอย่างสวยงามนะ แต่อย่าวิ่งอย่า rush นะคะ อะไรก็ตามที่มันรีบเกินไป ความสำเร็จมีเร็วใช่ แต่การผิดพลาดก็มีสูงเหมือนกันที่เราวิ่งขึ้นบันไดนั่นเอง ถ้าเรารีบวิ่งขึ้นบันไดนะคะ เร็วถึงจุดมุ่งหมายแน่นอน แต่ถ้าล้มลงมาก็เจ็บหนักเช่นเดียวกัน นั่นมันก็คือเหมือนกับการที่ใช้กับความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะกับใครก็ตามนะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไป พาจูงมือกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อน ความสัมพันธ์ การทำงานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ move on ค่อยๆขึ้นไป อย่างน้อยถ้าล้มก็ลงมาแค่แป๊บนึงเจ็บนิดนึงเราก็ยังก้าวต่อไปได้นะคะ ข้อถัดไป face to fear
อยากถามพี่เก๋ว่าถ้าสมมติว่าเวลาพี่เก๋ดาวมากๆอย่างเงี้ยพี่เก๋มีทริคยังไงบ้างคะในการแบบ
จ๋า อ๋อเว เวลาพี่ดาวมากๆ พี่จะเป็นคนที่หาที่ที่ทำให้พี่สบายใจ เราจะหลุดคืออย่างที่บอกจะวิ่งออกจากอารมณ์ในช่วงโมเมนต์นั้นก่อนเลย ถ้าเป็นไปได้อย่างเงี้ยอย่างเก๋ๆชอบไปต่างจังหวัด แต่ชอบไปอยู่กับธรรมชาติ เพราะธรรมชาติเขาจะมีพลังงานดี ไปอยู่ไปแบบเปิดเพลงสบายสบายแล้วก็จะไม่ฟังเพลงอะไรที่จะทำให้ตัวเองมืดมนเด็ดขาดแล้วจะฟังเพลงฝรั่งก็ได้เกาหลีก็ได้อะไรที่มันแปลไม่ออก <laughs> เนอะอันนั้นก็ได้เพื่อ distract อารมณ์ของตัวเองที่ดาวๆออกไปแล้วไปอยู่กับธรรมชาติ ไปอยู่ให้ใจร่มๆสบายๆแต่สมมุติถ้าเราไปกับธรรมชาติไม่ได้ เราไปสปาก็ได้ ไปนวดไปทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เราผ่อนคลายมากที่สุดก่อน แล้วเมื่อเราผ่อนคลายมากที่สุดเราก็ค่อยเราก็จะมีสติมากขึ้นในการที่เราจะตัดสินใจหรืออะไรแบบกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เรายังตัดสินใจไม่ได้
ยังไม่ควรเร่งแบบต้องแก้ปัญหาตอนนี้ตอนนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมควรทำให้ตัวเองแบบสบายใจก่อน
สบายก่อนใช่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเร่งกับการแก้ปัญหามากเกินไปแล้วเรายังเห็นมันไม่ครบรอบด้านนะคะ
ค่ะ
เราอาจจะแก้ปัญหาแล้วผิดก็ได้เพราะบางทีปัญหาที่เข้ามามันเป็นปัญหาที่ทำให้ให้เราได้เรียนรู้แต่ถ้าเราเห็นไม่ครบรอบด้านเราก็จะเรียนรู้ไม่ครบแล้วบางทีมันอาจจะทำให้เราแย่กว่าเดิมนั่นเองนะคะก็เรียนรู้ให้หมดดูให้หมดใช้เวลาค่อยๆดูแล้วก็เขาเรียกตัดสินใจอะไรให้ตัดสินใจเป็นเหมือนคนมอกคนนอกอย่าเป็นคนข้างในเพราะบางทีอ่ะคนข้างในเหมือนเราอยู่แบบเหมือนแบบเจอตัวช้างแล้วเราไปอยู่ใกล้เราก็จะไม่เห็นช้างทั้งตัวเราก็จะเห็นแค่หางช้างขนหูนึกออกว่าเราจะเห็นไม่หมดว่าจริงๆปัญหาคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราออกมาข้างนอกวงนอกอยู่สบายใจนิดนึงแล้วเราจะเป็นเห็นปัญหาทั้งหมดและตอนนั้นเราค่อยลองตัดสินใจและคิดจริงๆมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะค่ะว่า
อืม
ค่ะ
ไงคะ
และอย่างคุณบาบาถ้าเกิดว่าออกเสียงไม่ถูกขออภัยด้วยนะคะก็คือว่าเพิ่งเลิกกันมา
ค่ะ ค่ะ
สี่วัน
ค่ะ
ทีเนี้ย พอนอนคนเดียวแล้วตื่นผวากลางดึกรู้สึกโดดเดี่ยวนี้คือมีคำแนะนำอะไรให้ไหมคะพี่เก๋
อ่ะ อ่ะ จริงๆสี่วันมันก็อยากกระชั้นชิดนะเพราะว่าจริงๆพี่เชื่อว่าทุกคนมันเป็นอะไรที่ เลิกกันแรกๆไม่ไม่ต้องใครหรอกเก๋เองเนี่ยแหละ เลิกกันแรกๆภายในอาทิตย์สองอาทิตย์แรกบางทีตอนคืนยังผวาเรายังรู้สึกกับการติดกับการกอดใครสักคนอยู่ใช่ไหมคะมันไม่ผิดไม่แปลกประหลาดอย่าคิดว่าตัวเองแปลกหรือว่าตัวเองป่วยอะไรมากมายเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกตื่นจากการแบบเหมือนเราเราผวาเราตื่นแล้วก็ตื่นขึ้นมาไม่เป็นไรเราก็มานั่งดูอารมณ์ตัวเองก็ได้นะคะว่าตอนนี้เราตื่นมาเราผวาอะไรเราคิดถึงเขาใช่ไหมคิดถึงเขาเราไปลองไปหาอะไรทำอย่างอื่นแทนไหมเพื่อให้เรากลับไปนอนไปกินชาอุ่นๆไปดูหนังไปทำอะไรก็ได้หรือออกมาออกกำลังกายโยคะหรือทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นผลประโยชน์กับเราที่สุดท้ายแล้วมันย้อนกลับมาแล้วดีกับเราฝึกไปเรื่อยๆนะคะถ้าเราช่วงแรกๆเรายังนำสมองมันยังชาหัวใจยังเจ็บเรายังไม่รู้จะทำอะไรนะคะลอง list ค่อยๆ list ว่าสิ่งที่เราอยากทำที่สุดในชีวิต สิบห้า อย่างสิ่งดีๆที่เราอยากทำหรือสิ่งที่เราเคยทำแล้วแล้วเราไม่ได้ทำลองย้อนกลับไปทำนะคะไอ้ช่วงเวลาที่มันผวาลองย้อนกลับไปทำในช่วงนั้นทำไปเรื่อยๆค่ะแล้วเวลามันจะค่อยๆเยียวยาเราเข้ามาเองหรือว่าจริงๆอยู่กับเพื่อนหาสัตว์เลี้ยงอยู่กับพ่อแม่อยู่กับคนที่เรารู้สึกว่าปลอดภัยไว้ใจนะคะเราอยู่กับเขาบ่อยๆนะคะเชื่อสิคะแล้วมันจะดีเองอยู่กับพลังงานบวกอาการเหล่านี้จะค่อยๆดีขึ้นไปเองค่ะ อ่าโอเค และข้อถัดไปนั่นก็คือ try the new things อย่างที่บอกเมื่อกี้นะ สมมุติถ้าเกิดเราลองทำสิ่งที่เราแบบเคยทำแล้วกลับไปเรายังรู้สึกแบบเฮ้ยยังออกไม่ได้ ลอง challenge ตัวเอง ไปหาอะไรใหม่ๆทำนั่นเองนะ การหาอะไรใหม่ๆทำนะเชื่อไหมคะว่ามันจะหลั่งอะดรีนาลีนของเราขึ้นมานั่นเอง มันจะทำให้เรารู้สึกว่าตื่นเต้น แล้วเราจะทำให้เราหลุดจากความรู้สึกที่เรารู้สึกไม่ดีอยู่ได้ช่วงหนึ่งอย่างน้อยนะ ก็ได้ช่วงหนึ่งก็ยังดี ออกไปทำอะไรใหม่ๆ ใครที่ยังไม่เคยไปว่ายน้ำเรียนดำน้ำช่วงนี้เขากำลังฮิตกันทะเลเมืองไทยกำลังสวยเลยตอนนี้ไปเที่ยวไปเรียนดำน้ำได้นะคะ เพราะตอนนี้ไทยเที่ยวไทยก็เรียกว่าจริงๆถูกและทะเลเมืองไทยสวยงามมากนะคะ ไปเที่ยวได้ไปเรียนดำน้ำมันมีทั้งสกูบ้ามันมีทั้งฟรีไดฟ์ไปท้าทายตัวเองดูนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะไปเล่นเซิร์ฟไปทำนู้นทำนี้ไปเจอเพื่อน ตอนนี้มีร้านอาหารใหม่ๆเยอะแยะมากมาย เปลี่ยนที่นอนใหม่ก็ได้ลองไปดูว่าเอ๊ะโรงแรมตอนตอนนี้ที่ไหนเปิดใหม่ลองเปลี่ยนดูพาไปนะคะ เชื่อค่ะแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือเขาเรียกว่าให้เผชิญกับความกลัวของตัวเอง การว่าเผชิญกับความกลัวของตัวเองมันก็คล้ายๆกับการที่เราไปทำอะไรใหม่ๆ อย่างยกตัวอย่างเก๋ละกัน เก๋กำลังเผชิญกับความกลัวตัวเองอย่างหนึ่งแล้วมันทำให้เก๋รู้สึกแบบตอนแรกเก๋กลัวแต่ตอนนี้เก๋มีอะดรีนาลีนและเก๋อยากทำแล้วมันทำให้รู้สึกแบบ self esteem หรือคุณค่าตัวเองอะสูงขึ้นและอยู่ในช่วงของการกำลังทำอยู่นะคะนั่นคือการที่ไปเรียน free dive หรือว่าดำน้ำแบบไม่ได้ใช้แท้งนั่นเองนะคะ มันเป็นความกลัวที่เก๋เก๋จริงๆเก๋เป็นคนชอบทะเลมากถ้าเกิดคนติดตามเก๋จะเห็นว่าเก๋ชอบทะเลมากๆชอบธรรมชาติมากๆแต่เก๋กลัวปลาคือเก๋จะมีความรู้สึกว่าเหมือนตอนเด็กๆรู้สึกแบบปลาตอดปลาอะไรเงี้ยแล้วเราเจ็บแล้วเรากลัว ตอนเนี้ยมันเป็นความกลัวที่เก๋รู้สึกว่าเก๋ต้องเอาชนะมันให้ได้อันเนี้ยมันก็จะเป็นความกลัวอีกขั้นว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราชนะมันได้มันก็จะทำให้เราภาคภูมิใจในตัวของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะขึ้นไปได้อีกขั้นหนึ่งแต่ว่าคำว่าชนะความกลัวของเก๋ๆก็ต้องมีการวิเคราะห์แล้วนะว่าเฮ้ยมันแบบมันเปอร์เซ็นต์ความปลอดภัยมันมีสูงไม่ใช่ว่าแบบชนะความกลัวกระโดดตึกสูงหรืออะไรเงี้ยความปลอดภัยไม่มีอย่างเงี้ยเฮ้ยก็จะยังไม่ได้ <laughs> เราก็ต้องแบบศึกษาข้อมูลในเรื่องของความปลอดภัยก่อนนะคะแล้วเกิดถ้าเกิดว่าเรารู้สึกแบบอยากลองทำก็ลองดูนะคะเพราะเก๋ว่าลองทำปุ๊บอะมันจะ มันจะได้อย่างเรื่องของการเที่ยวตัวคนเดียวเชื่อไหมว่าสมัยก่อนเก๋เป็นคน คนจะมองว่าเก๋อะดูแล้วแบบเก๋อะเป็นคนติดการเที่ยวคนเดียวก่อนหน้านี้ในชีวิตเก๋ไม่เคยเที่ยวคนเดียวเก๋จะเริ่มมาเที่ยวคนเดียวตอนโตๆแล้วเรารู้สึกเวลาเราไม่เหมือนใครอย่างเงี้ย โหพอเที่ยวคนเดียวช่วงแรกๆมันตื่นเต้นพอเที่ยวคนเดียวไปได้เรื่อยๆมันสุขจะเริ่มชอบลองดูค่ะว่าการเที่ยวคนเดียวนะคะก็สนุกได้อีกแบบหนึ่งแล้วมันก็จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆสังคมใหม่ๆอีกด้วยนะคะเราจะหลุดจากความคิดเดิมๆออกไปได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ค่ะ
ค่ะมีคำถามนะคะก็คือถ้ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเราไม่สามารถแก้ไขได้แล้วเรารู้สึกผิดกับมันตลอดเวลาค่ะเราจะตัดความรู้สึกนี้ออกไปได้ยังไงบ้าง
อืม คือจริงๆ อย่างที่เก๋บอกเมื่อกี้เนาะก็คือเรียนรู้กับมันนะคะว่าจริงๆแล้วความรู้สึกผิดที่เรารู้สึกอยู่มันคืออะไรถ้าเราเอ่อมันไม่สามารถที่จะระบายเป็นคำพูดได้หากระดาษมาค่ะแล้วลองเขียนเลยว่าตอนนี้เรารู้สึกแบบนี้แบบนี้อ๋อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะแล้วเราจะทำยังไงแก้ไขได้ไหมแก้ไขไม่ได้กลับไปแล้วเราจะทำยังไงกับมันต่อไป บางทีนะความรู้สึกผิดมันอาจจะเป็นความรู้สึกผิดกับการกระทำถ้าเรารู้สึกผิดจากการกระทำที่เราทำลงไปเนี่ยเราก็แค่เรียนรู้มันแล้วก็ทำใหม่พิสูจน์ตัวเองว่าเราจะต้องเป็นคนที่ดีขึ้นนั่นเองแต่ถ้าเรารู้สึกผิดกับอีกคนหนึ่งที่เราเขาเรียกเป็นความรู้สึกผิดต่อบุคคลอ่ะความรู้สึกผิดต่อบุคคลอันนี้ใช่ไหมคะถ้าเป็นไปได้นะคะก็ถ้าเรารู้ตัวว่าเฮ้ยเราโอเคแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะเดินไปแล้วไปพูดขอโทษกับเขาก็ได้แต่ว่าเราไปพูดขอโทษกับเขาเราต้องไม่หวังเราต้องพูดกับตัวเองทุกครั้งนะคะว่าเราไม่หวังว่าเขาจะให้อภัยหรือว่าไม่อภัยหรือ feedback อะไรกลับมาแต่แค่ขอให้พูดขอโทษออกไปกับคนคนนั้นสิ่งนี้มันก็จะค่อนข้างเบาบางในความรู้สึกเราไปได้เองนั่นเองค่ะ โอเคเนาะโอเค ทำใจเดินหน้าใช่แล้วค่ะ อ่ะมีอีกมีอะไรอีกไหมมีมีมีจำได้โอเคแล้วก็ข้อสุดท้ายคือ shift your perspective นะคะก็คือให้ลองเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตอะไรใหม่ๆบ้างนะคะบางทีสมมุติเรามองละเราลองทางเดินนี้ละเราไปเต็มที่ละเอ๊ะมันไปต่อไม่ได้เราไม่จำเป็นที่จะต้องดันทุลังนะคะบางทีพอเราแบบเฮ้ยเราลองเปลี่ยนเราลองทำอันนี้ละแล้วรู้สึกแบบว่ามันเต็มที่แล้วอะแล้วถ้าเราดันทุลังไปอีกมันเหนื่อยพลังงานของตัวเรามากกว่านะลองหาทางใหม่ๆเพราะบางทีทางใหม่ๆมันอาจจะใช่ตัวเรามากกว่าทำให้เรามีความสุขมากกว่าก็ได้นะคะอย่างที่บอกนะคะการใช้ชีวิตให้มีความสุขต้องไม่ยึดติดคำว่ายึดติดไม่ใช่แค่ในเรื่องของความรักนะคะการใช้ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปยึดติดแต่ขอให้อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดไม่ต้องไปนึกถึงอดีตอะไรมากมายคือเอาอดีตมาเป็นแค่บทเรียนเท่านั้นไม่ต้องไปย้ำคิดย้ำทำว่าอดีตฉันดีไม่ดีเจออะไรไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะไอ้พวกนี้ค่ะมันจะทำลายจิตใจของเรานั่นเองนะคะอยู่กับปัจจุบันใช้ชีวิตกับปัจจุบันให้ดีที่สุดมีความสุขที่สุดและอย่าไปกังวลกับเรื่องในอนาคตมากเกินไปอย่างแบบบรรดาคุณแม่ทั้งหลาย <laughs> รู้นะว่าบางทีเราจะกังวลว่าผู้ชายเข้าใหม่ที่เข้ามานี้จะดีไม่ดีเอ๊ะแต่ทุกวันนี้ก็มีความสุขจะเข้ากับลูกเราได้ไหมอะไรยังไงไม่ต้องคิดเยอะค่ะใช้ชีวิตทุกวันนี้ให้มีความสุขที่สุดอย่างน้อยเราก็ต้องรู้นะคะว่าเราเลือกเขามาดีแล้วหรืออย่างถ้าเลือกเขามาดีแล้วนะคะก็ใช้กับปัจจุบันให้มีความสุขที่สุดเรื่องในอนาคตเราแค่ตั้งเป้าเอาไว้และค่อยๆก้าวมันไปไม่ต้องคิดกังวลเรื่องล่วงหน้าเพราะว่าบางทีการคิดกังวลล่วงหน้าอาจจะทำลายความรู้สึกหรือความสุขของเราในปัจจุบันก็เป็นไปได้นะคะ นะ โอเคไหมคะ ใช่ อืม ค่ะแล้วก็จริงๆนะคะอย่างที่บอกว่าความสุขของเราอ่ะมีหลากหลายแบบนะคือความสุขอ่ะมันมีเยอะแยะมากมายบางทีเราอีกเรื่องนึงที่เก๋อยากจะบอกว่าอย่าไปยึดติดความสุขว่าเราจะมีความสุขต่อเมื่อเรามีความรักเท่านั้นนะคะความสุขมันสามารถหาได้จากตัวเราเองนี่เองนะคะหาเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วลองมองดูว่าความสุขมันคืออะไรนะคะลองมองบอกกับตัวเองทุกวันว่าเฮ้ยวันนี้ฉันมีความสุขอะไรหรือวิธีง่ายๆของเก๋นะคะกลับมาบ้านเหมือนเราเคยเขียนไดอารี่นี่เองค่ะกลับมาแล้วเขียนไดอารี่ว่าวันนี้สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขความสุขมีอะไรบ้างนะคะลองเขียนมาอย่างน้อยขอสักห้าอย่างในทุกๆวันนะคะแล้วเราจะเห็นเองเมื่อเรามองย้อนกลับไปว่าเออชีวิตเราจริงๆก็ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีบางทีชีวิตเราที่เจออยู่ทุกวันนี้ดีกว่าอีกหลากหลายคนเป็นล้านล้านคนทั่วโลกก็ได้ขอให้มีความสุขกับปัจจุบันในทุกๆวันนี้ให้ดีที่สุดมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีของเราเองในอนาคตและเราก็จะมีกำลังใจในการใช้ชีวิตนั่นเองค่ะ โอเคไหมคะ วันนี้พูดเร็วหน่อยเนาะ เพราะว่าด้วยความที่ไลฟ์เร็วแล้วก็จริงๆนะคะ มีคุณหมอแพรนะคะ ก็มา ไลฟ์ต่อด้วยนะคะ ก็กลัวมากกับการที่จะกินเวลา แต่ถ้าเกิดทุกคนโอเคก็ โอเคไหมโอเคนะ
โอเค
มีอะไรก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ คอมเมนต์มาทักมาตามที่บอกนี้นะคะ บางครั้งเก๋อาจจะตอบช้าบ้าง เพราะอย่างที่บอกว่าเก๋มีต้องทำหลากหลายอย่าง ยังมีคุณลูกทั้งสองคนตัวซนที่คอยป่วนเก๋อยู่ อาจจะตอบช้าบ้างอะไรบ้าง แต่จะคอยทยอยตอบ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะ แบบไม่ไหวจริงๆ อยากจะมาเจอหน้า อยากจะคุยหรืออะไรไง ก็ทักมานะคะ เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินติดต่อกลับไปนะคะ เราก็จะได้เจอหน้ากัน แล้วก็ถ้าเกิดต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์อะไรเข้ามาอีกอย่างแน่นอน แล้วเดี๋ยวเก๋จะ ค่อยๆทยอยบอกไปใน Club Gig นะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ มีอะไรทักมานะ